สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
วันนี้นะคะเรามาพบกับ EP ที่ 2 นะคะ เกี่ยวกับวิชาเอกในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ใน EP นี้นะคะเราจะพูดถึงรูปแบบของการเข้าวิชาเอกค่ะ โรงเรียนเรามีทั้งหมดกี่รูปแบบคะอาจารย์เหมียวในการเข้าวิชาเอกค่ะ
ในการเข้าวิชาเอกม.ปลายของเรียนเรามีอยู่2รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็คือต้องผ่านเกณฑ์การพิจารณาของวิชาเอกก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รูปแบบที่2คือการสอบเข้า
การผ่านเกณฑ์การสอบเข้าอะค่ะ เป็นยังไงคะในรูปแบบที่1อะค่ะอาจารย์
ถ้ารูปแบบที่1การผ่านเกณฑ์นะคะ ก็คือจะใช้ผลการเรียน5ภาคเรียนของแต่ละวิชาที่เด็กๆเรียนมาตั้งแต่ม.ต้นนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อันที่2ที่จะต้องพิจารณาก็คือผลการเรียนของรายวิชาต่างๆที่วิชาเอกนั้นกำหนด
อืม มีวิชาอะไรบ้างคะที่จะต้องนำมาเป็นเกณฑ์การพิจารณาค่ะอาจารย์
ถ้าเกณฑ์การพิจารณาเดี๋ยวจะให้อาจารย์พี่แต้วนะคะลองให้ข้อมูลกับเด็กๆดู
อ๋อได้ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ก่อนที่จะบอกว่าวิชาเอกไหนบ้างเราไป29 เอกนะน้องโบน้องเหมียว
ค่ะ
ค่ะ
ใน29 เอกเนี่ยเป็นไปตามเกณฑ์ได้แค่8 เอกค่ะได้แค่ 8 วิชาเอกจำง่ายๆ8
อืม
เอกนี้คือวิทย์คณิตภาษา วิทย์ก็ต้องเป็นวิทย์ตัวเดิมลูกวิทย์ปกติ
อืม
วิชาเอกวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
2 วิทยาศาสตร์2เอกคณิตศาสตร์3ภาษาอะไรบ้างลูกภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นอังกฤษอาเซียนแล้วก็อังกฤษ
ฝรั่งเศส
เกาหลีแล้วก็ฝรั่งเศส
ใช่
เท่านี้เท่านั้นนะลูกนะที่สามารถเป็นไปตามเกณฑ์ได้นะคะแล้วเกณฑ์ตัวอย่างเช่นวิทยาศาสตร์เมื่อกี้นี้จำง่ายๆลูกมี2เกณฑ์ใช่ไหมคะ1ใช้5ภาคเรียน2รายวิชาแสดงว่านักเรียนต้องรู้เลยว่าเฮ้ยถ้าฉันอยากเข้าเอกวิทยาศาสตร์5ภาคเรียน3 เป็นไปตามเกณฑ์ของวิชาวิชาใช้อะไรนะคะอย่างเอกวิทยาศาสตร์จะใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
วิทย์กับคณิต
วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แล้วก็เห็นไหมลูก2ตัวมีวิทย์คณิตแล้วก็5ภาค
ค่ะ
GPAC
เรียนทั้งหมดนี้3หมดเลยแล้วใช้กี่ภาคเรียนนะคะอาจารย์เหมียว
5ภาคเรียนค่ะ
แล้ววิทยาศาสตร์ต้องวิทยาศาสตร์อะไรด้วยคะ
อ๋อ วิทยาศาสตร์พื้นฐาน
วิทยาศาสตร์หลัก
ใช่
ค่ะ
เป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐานถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ที่มาจากเพิ่มเติมเลือกก็ไม่ได้นั้นเกณฑ์ที่ว่านี้จะต้องเป็นเกณฑ์ที่มาจากวิชาพื้นฐานทั้งหมดตัวอย่างเอกที่2เช่นเอกคณิตศาสตร์
ค่ะ อืม
อย่างเช่นเอกคณิตศาสตร์เนาะเอกคณิตศาสตร์เนี่ยถ้าอยากเรียนเอกคณิตศาสตร์จะต้องมีผลการเรียนทางวิชาคณิตศาสตร์
ค่ะ
3.00 แล้วก็วิชาภาษาอังกฤษ 2.5 แล้วก็ GPAC รวมต้องได้ 2.75 ถึงจะสามารถเดินผ่านเข้าเรียนเอกวิชาเอกคณิตศาสตร์ได้ใช่
คณิตศาสตร์โอเคค่ะ
นะลูกแต่ทั้งหมดใน8วิชาเอกเหล่านี้จะนะเดี๋ยวครูในรายวิชาแนะแนวจะมีบอกเลยว่าเราจะต้องใช้เกณฑ์อะไรบ้างของแต่ละวิชาอะไรบ้างนั้นนักเรียนอันที่1แล้วนะเป็นไปตามเกณฑ์ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดนอกเหนือจาก8วิชาเอกนี้ล่ะคะอาจารย์ถ้านักเรียนอยากจะเข้าเรียนน่ะค่ะจะต้องทำอย่างไรคะอาจารย์
ถ้านอกเหนือจากนี้อีก21เอก
ค่ะ
สอบหมดเลยเช่น
อืม
GHS นอกเหนือนี้ไหมคะอาจารย์เหมียว
GHS เป็นกลุ่มวิทยาศาสตร์ก็จริงนะคะ แต่นักเรียนไม่สามารถเดินผ่านเข้าไปเรียนได้ปกติ เพราะว่าเขาจะมีเกณฑ์ว่าต้องสอบให้ผ่านเกณฑ์เท่านั้นถึงจะสามารถเข้าไปได้ แต่เขาก็มีเกณฑ์ขั้นต่ำว่า
นาน
นักเรียนจะต้องได้เกรดเฉลี่ยเหมือนกับเกณฑ์วิทยาศาสตร์ทั่วไปก็คือได้วิทย์3คณิต3 GPAX 3 แต่จะเพิ่มอันอีกอันนึงขึ้นมาก็คือภาษาอังกฤษต้องได้3ด้วย ฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องมารู้ว่าเกณฑ์ที่เขาให้มาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ต้องสอบเท่านั้นถึงจะสามารถที่จะผ่านเข้าไปเรียนวิชาเอกนั้นได้ลูก
อืม
อ่
ค่ะ
อื
า
ม
นั้นพี่ขออนุญาตสรุปเนาะน้องโบแล้วก็อาจารย์เหมียวคือณตอนนี้นะลูกนะ
ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ที่เหลือจาก8ตัวนี้เป็นการสอบเข้าและการสอบเข้าเหล่านี้จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะลูก1กลุ่มที่จะสอบเข้าได้ต้องมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่เขากำหนด
ค่ะ
นะเช่นเมื่อกี้เห็นไหมคะเอก GHS SGS เกณฑ์บอกเลยต้องมีวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษและ GPAX เห็นไหมคะต้องมีเกณฑ์ก่อนนะเกณฑ์เหล่านี้ถึงจะไปทำอะไรได้สอบมีสิทธิ์สอบนะลูกมีสิทธิ์สอบนะอันที่สองอีกกลุ่มหนึ่งไม่สนใจเลยหนูได้เกรดอะไรหนูมีสิทธิ์ที่จะสอบทั้งสิ้นเช่นอาจารย์โบ เช่น
เช่นวิชาเอกที่เป็นที่อาจารย์เต้ายกตัวอย่างใน EP แรกนะคะที่เป็นเกี่ยวกับศิลปกรรมเนาะจะสามารถที่จะ
ภาคปฏิบัติทั้งหมด
ค่ะภาคปฏิบัตินะคะสามารถที่จะสอบได้โดยที่ไม่ได้ดูจากเกรดเฉลี่ยค่ะ
ตอนนี้
อาจารย์คะยังมีคำถามอยู่อีกนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราสอบอะค่ะอาจารย์เราสามารถสอบได้ทั้งหมดกี่ครั้งคะอาจารย์
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์เหมียวบอกสอบได้2รอบ ก็คือรอบแรกเนี่ยสอบกับเด็กเราทั่วๆไปก่อน ถ้ารอบนี้ยังไม่ได้เราใช้สิทธิ์อีกครั้งหนึ่งก็คือสอบพร้อมกับเด็กภายนอก
อืมโอเคค่ะ
เรามีกำหนดให้เด็ก2ครั้งค่ะ
อุ้ยนี่ถ้าพี่เป็นเด็กเรียนนี้นะโชคดีจังเลยอะ
<laughs>
สามารถที่จะสอบเข้าได้2ครั้งเห็นไหมลูกครั้งที่1พร้อมกับเพื่อนๆในโรงเรียนสาธิตในม.3 ด้วยกันครั้งที่2เอาละวะกรุ๊ปใหญ่ละกับนักเรียนภายนอกที่เราจะมาสอบเข้านั่นหมายความว่านักเรียนมีโอกาสที่จะแก้ตัวได้ถึง2ครั้งนะคะ
ค่ะในเมื่อนะคะรูปแบบของการสอบเข้าวิชาเอกนะคะมีทั้งหมด2รูปแบบทั้งที่ผ่านตามสิทธิ์นะคะแล้วก็เป็นรูปแบบของการสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักเรียนอยากที่จะสบายแล้วก็เข้าวิชาเอกให้ได้นะคะเดินตามสิทธิ์เนี่ยจะง่ายแล้วก็สบายที่สุดค่ะแต่ถ้าเกิดนักเรียนเลือกที่จะสอบนะคะนักเรียนก็ต้องตั้งใจแล้วก็เตรียมตัวนะคะขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีในการเข้าวิชาเอกค่ะงั้น EP นี้นะคะก็หวังว่านักเรียนจะทราบถึงรูปแบบของวิธีการเข้าวิชาเอกในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะก็ให้นักเรียนเตรียมตัวแล้วพบกันใน EP ถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ